ไปต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งดีกว่า ถ้าพูดถึงสุนัขพันธุ์ชิบะหรือว่าชิบะอินุเนี่ยโด่งดังมากๆในโลกออนไลน์นะคะ ก็เป็นสุนัขตัวเล็กๆที่ประจำอยู่ที่ ร้านขายของชำในญี่ปุ่น ด้วยความน่ารักขยันขันแข็งเนี่ยทำให้ชาวเน็ตรักมากๆนะคะ แต่ว่าล่าสุดก็คือมีการประกาศออกมาว่าเจ้าของร้านขายของชำจะหยุดกิจการแล้ว
อืม
ชาวเน็ตก็เศร้ากัน อุ๊ย จะไม่ได้เจอเจ้าชิบะอินุอีกแล้วเหรอ ยังไม่เคยไปเยือนเลย น่ารักมากๆ เป็นเซเลบคนดังนะคะ เมื่อประมาณสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ เจ้าของร้านซูซูกิทาบัคโกก็ได้โพสต์ข้อความผ่าน Instagram ประกาศเลิกกิจการร้านขายของชำตั้งแต่วันที่ 30 ตุลาคม 2558 เป็นต้นไป เพราะเขาบอกว่าถึงเวลาที่เจ้าของร้านจะเกษียณอายุแล้ว ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเจ้าสุนัขชิบะเองก็จะเกษียณตามไปด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการขอบคุณนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกที่คอยแวะเวียนมาเล่นกับเจ้าชิบะเสมอต่อจากนี้จะให้ชิบะได้พักผ่อนรวมถึงกลับไปใช้ชีวิตแบบสุนัขทั่วๆไปด้วย
โอ้โหเป็นยังไงฮะกลับไปใช้ชีวิตแบบสุนัขทั่วๆไป <laughs> คือไม่ต้องเฝ้าร้านนั่นเอง
slow life นะคะ
หมาตัวนี้มีแฟนคลับเยอะนะครับแฟนคลับแล้วก็ชาวเน็ตที่ได้อ่านข้อความก็แสดงความคิดเห็นกันจำนวนมากส่วนใหญ่บอกว่าแหมเสียดายจังค่ะไม่ได้แวะไปเล่นกับมันอีกแล้ว แวะไปเล่นไกลด้วยนะฮะ
ใช่ไปถึงญี่ปุ่น
ไปถึงชิบะเลยทีเดียว
ถามว่าตัวนี้โด่งดังมายังไงนะคะเจ้าสุนัขชิบะก็โด่งดังมาจากคลิปวิดีโอที่มีนักท่องเที่ยวนำมาเผยแพร่ในโลกโซเชียลค่ะความน่ารักของเขาเนี่ยก็คือพอเขาเห็นว่ามีคนมาซื้อของก็จะเลื่อนเปิดบานกระจกหน้าต่างให้ต้อนรับลูกค้าทันทีซึ่งก็กลายเป็นเหมือนแบบนางกวักหน้าร้านคอยต้อนรับร้านนะคะเป็นเสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกให้แวะเวียนมาอุดหนุนเป็นประจำเลย่ค่ะ
นี เป็นมิตรจริงๆอันนี้เขาเรียกว่า man best friend เป็น best of owner ด้วยนะ
หล่อด้วยนะ
ช่วยงานเจ้าของเลยทีเดียวนะครับนี่ก็สังเกตจากพฤติกรรมเจ้าของแหละใช่ไหมเคยเปิดเคยแรงต่างก็ทำให้นะครับ
ใช่ ใช่แล้วค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในโลกโซเชียลในซอกแซกโซเชียลค่ะ
ซอกแซกโซเชียลครับ